เอ้ยอึ้งอะ
ลดช่องว่างเนาะหน่วยงานที่แบบโหดูยากที่จะเข้าถึง
เหลือเวลาอีกแค่พรุ่งนี้และมะรืนนี้เท่านั้น กับงาน Pak Taii Design Week ที่ปีนี้เป็นปีแรกที่แบงก์ชาติไปร่วมจัดงานแสดงด้วย
เอ้ย เจ๋งอะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้คือต้องการสื่อก็คือให้ระวังมิจฉาชีพหรือว่าภัยในการที่โซเชียลค่ะ จะมาขโมยเงินเราพูดง่ายๆถ้าพูดเลยค่ะเพราะว่ามันบอกว่า trace away ถูกไหมคะ
จริงๆแล้วเรื่องของความสบายใจอ่ะมันเป็นโจทย์ที่สำคัญมากๆเนาะไซเบอร์ต่างๆมันเกิดอยู่แล้วเนาะภัยความไม่ปลอดภัยในเรื่องของการเงินเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกๆคนถ้าการเงินมันถูกจัดการแก้ไขปัญหาโดยปลอดภัยแล้วอ่ะทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตมันก็น่าจะสร้างความสบายใจได้หมดเลย
เบาใจอย่างที่เขาบอกจริง ๆ นะคะ
รู้สึกว่าประชาชนเนี่ยสามารถใช้แบงก์ชาติเป็นที่พึ่งได้
สถานที่ที่วางใจ คือธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ไม่ไปไม่ได้แล้วไหม เดินมาอีกแค่ 2 นาทีจากดีสเตทมาร์เก็ตก็ถึงแล้วที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว พลาดไม่ได้แล้วนะ ยังมีอีกหลายโซนให้ถ่ายรูปอีกเพียบ ในงาน Pak Taii Design Week ตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะ